วันนี้เป็นงานวันเกิดยายพับ เราจะทำเซอร์ไพรส์เอาเงิน ใส่ในนี้ มาดูวิธีทำเลย ห้ามบอกยายนะ เข้าใจไหม อืม ใส่ได้ไหมเนี่ย มามามา ปิดปิดปิด เดี๋ยวเราออกไปดูกัน เดี๋ยวเราออกไปดูกันข้างนอกนะคะ
เอาให้ได้เป่าหน่อย
มาดิ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้น่าจะเป่า น่าจะเป่า น่ากินไหม น่าจะเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ถึง birthday เพิ่งจะเอาเร็ว
Happy
Happy birthday
to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. อ้าว
ขอให้ยายเจริญเจริญมีความสุข
โดน โดนแล้วอ่ะจุดใหม่ไหมอ้าวเป่าหน่อย เป่ากันทุกคนเลย
เอาเป่าเร็ว เออ ให้ยายเป่า
แค่นี้แหละ
ให้ยายเป่าหนึ่ง
ไอ้ ไอ้อธิษฐานก่อนดิ
อ่ะให้ยายปาดทีละ
ไอ้
ให้ยาย
ปาแบ่งกัน ดาเดียไปเอาจานมา ดา ดาดาอีดาไปเอาจานมา ปาเลย ไปเอาจานมาดิ
ไปเอามา
เออตัวไหนก็ได้เร็วๆเออ
น่าจะเอาตรงกลาง
เออรู้ไปเอาจานมาก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้ไงหลัง ตายละ
อาจารย์
ให้ยายใส่จาน
เดี๋ยว
ใส่อีกแล้วค่อยแบ่งกันเออใส่เอาออกมาให้หมดอ่ะ
นี่ได้ดูก่อนไม่ได้หรอ
ออกมาให้หมด
โอ้โอ้ยลมอีกแล้ว
ยังยังไม่เห็นออกมาให้หมด ยังไม่เห็นเอาออกมานี่ออกมาให้เบิร์ดเนี่ยออกมาเออออกมาให้เบิร์ด
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาออกมา
ยังไม่เห็นอีก
เออ ไม่เห็น เอาออกมา
อ่ะ โอเค
เออ ปาดออกมา
อ่ะเอาไปไว้ตรงนู้นหมด
เออ มาหมดเลย
อ่าโอเคเอาออกมา
เอาความความเออ ยังบ่เห็นอยู่
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย ว้า คือดีใช่ไหม อืมอุ้ยโอ้โห
อย่าไปดีใจก็มู่
เงินได้โต๊ะให้กู ปาจักแท้ มันจะปีมันเกิดได้หัน
อย่าเปียดดีใจมั้ง
ของผู้นี้ คนปั่นทรงใหม่ผู้นี้ของผู้นี้
อย่าอย่าเปียดดีใจ
บ่แม่นเด้ออันนี้บักอาส่งมาให้เด้อ
เอาบ่
อืม
แม่กินแม่กินหมดเลยเหรอ
ครับ ได้กินเลยใช่
แม่ไม่มีช้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ
เอาแกะแกะ
ขอบคุณพี่อาร์ตด้วย
โอ้
เก้าสิบโอ้ย
ขอบคุณครับหรือยัง ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โห แจกแจก
ไม่ขอหนึ่งพันได้ไหม
ว้าว ตกใจ
ขอบคุณครับ
อ่ะครับ
แล้วค่อยเอาหนึ่งพันนั่น
เออเออ ครับผม
เฮ้
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ